ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทนฮากเบื่อปั้นซานโชยอมขายขาดทุนที่ 60 ล้านปอนด์ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเดินหน้าล้างบางมรดกบาปจากยุคโอเลกุน่าโซชาต่อเนื่อง ล่าสุดหวยอาจตกที่เจดอนซานโชปีเก่งไม่สุดแบบขายขาดทุน รายงานจาก Sunday Express ว่าผู้เล่นวัย 23 ปีผลงานต่ำกว่าความคาดหวัง ตั้งแต่ย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ซัมเมอร์ 2021 สนนราคา 70 ล้านปอนด์ ปัญหาสภาพความฟิตและขาดความมั่นใจส่งผลให้ดีกรีทีมชาติอังกฤษ 23 นัด สร้างผลงานแค่ 7 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 41 นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา สัญญาปัจจุบันที่เหลือถึงมิถุนายน 2026 ทำให้ราคาขายต่อเจดอนยังแรงที่ 60 ล้านปอนด์แบบมีท็อตแนมฮอสเปอร์สนดึงกลับมหานครลอนดอน อย่างไรก็ดีสเปอร์อยากต่อรองราคาให้มัน อย่างไรก็ดีสเปอร์อยากต่อรองราคาให้ต่ำกว่านั้นไม่เกิน 50 ล้านปอนด์เพื่อรัดเข็มขัดการใช้จ่ายอย่าละเมิดกฎ Financial Fair Play เอเวอร์ตันเล็งคว้ากองกลางแมนยูเสริมแกร่งฤดูกาลหน้า เอเวอร์ตันสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวสกอตแม็กทูมินีกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าดาวเตะวัย 26 ปีเตรียมเก็บข้าวของอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไว้แล้ว หลังจากรู้ดีว่าไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของเอริก เทน ฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดในปีหน้า ซึ่งทำให้เอเวอร์ตันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในฤดูกาลที่ผ่านมาแม็กโทมิเน่ต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมแมนยูไนเต็ดมาตลอด โดยมีโอกาสลงสนามไป 39 เกมและดูเหมือนว่าเทนฮากก็พร้อมจะปล่อยมิดฟิลด์วิสกี้ออกไปเพื่อระดมทุนคว้ากองกลางระดับบิ๊กเนมเข้ามาร่วมทีมแทน ขณะเดียวกันแม็กโทมิเน่ซึ่งเป็นเด็กลูกหม้อขนาดแท้ของแมนยูไนเต็ดนั้นยังคงมีสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2025 โดยทางพลพรรคปีศาจแดงประกาศตั้งค่าตัวไว้ราว 25 ล้านปอนด์สำหรับสโมสรที่ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามนอกจากเอเวอร์ตันแล้วเวสต์แฮมยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็สนใจแม็กโทมิเน่ด้วยเช่นเดียวกัน กาซิเมโร่คว้า 2 รางวัลยอดเยี่ยมแมนยูส่งท้ายซีซั่นกาซิเมโร่จัดการคว้า 2 รางวัลสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำเดือนพฤษภาคม หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและพาทีมจบอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สำหรับ 2 รางวัลดังกล่าวได้แก่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมและรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งรางวัลแรกนั้นถือเป็นการได้รับเป็นครั้งที่ 2 นับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยแคนดิเดตนักเตะยอดเยี่ยมอีก 2 รายได้แก่บรูโน่ แฟร์นันเดสและอารอน วานบิสซากาแบ็คขวาที่กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง ในขณะที่ประตูยอดเยี่ยมนั้นเกิดขึ้นในเกมที่ 37 ที่ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ 1-0 โดยกาเซมิโร่เป็นคนยิงประตูชัยอย่างสุดสวย สำหรับแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้ถือเป็นกำลังสำคัญของเอริก เทน ฮาก โดยเจ้าตัวย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวประมาณ 60 ล้านปอนด์หลังจากที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 14 ไปเมื่อซีซั่นที่แล้ว ริโอซูฮกเป๊ปหนึ่งในกุนซือเจ๋งสุดในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยเหนืออินเตอร์มิลาน 1-0 จากประตูโถนของโรดี้ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปได้เป็นครั้งแรกของสโมสรและทำให้พวกเขากวาดแชมป์ใบที่ 3 ต่อจากพรีเมียร์ลีกและ FA ครับ ในความสำเร็จของซิตี้นั้นยังทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาสร้างประวัติศาสตร์เป็นโค้ชคนแรกที่พา 2 ทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาลเดียวหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อซีซั่น 2008-2009 เคยทำได้กับบาร์เซโลนา ต่อความเก่งกาจของกุนซือเลือดกระทิงวัย 52 ปีทำให้ริโอเฟอร์ดินานด์อดที่จะชื่นชมไม่ได้โดยอดีตปราการหลังแมนเจ็ตได้เอ่ยปากยกย่องผ่านรายการทาง BT Sport หากไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดเขาก็ต้องการให้เกมนี้ถูกจดจำในการเป็นหนึ่งในความยิ่งใหญ่ที่สุดผมว่าเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันจริงๆเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นด้วยซ้ำจากแนวทางที่เขาทำจากหลายๆเกมเขาทำให้ทีมเติมสีสันบนภาพในแบบที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในชีวิตของผมราวกับปิกัสโซไมเคิลแองเจโลอะไรทำนองนั้นเลย ฝั่งนะทีมกลุ่มนี้ได้แสดงการเล่นฟุตบอลที่ทั่วโลกต่างชื่นชมนี่เป็นการเดิมพันมาเป็นระยะเวลานานหลายปี ตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาแต่คนเหล่านี้ได้สร้างฟุตบอลแบบฉบับใหม่ขึ้นมาทีมกลุ่มนี้จะเป็นทีมที่บันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์อย่างไม่ต้องสงสัย วิลเลียมส์ด้อยค่า 3 แชมป์เรือไม่เจ๋งเท่าตนแบรนดอนวิลเลียมส์กองหลังลูกหม้อแมนเต็ดคือหนึ่งตัวอย่างของเด็กเจนแซดที่ต้องเสริมทัศนคติที่ดีของน้ำใจนักกีฬาเมื่อล่าสุดอัพสตอรี่ทางอินสตาแกรมด้อยค่าทริปเปิลแชมป์ของแมนซิตี้ 2023 ว่าก็แค่หน 2 ของเมือง วิลเลียมเด็กเกิดปี 2000 ดังนั้นไม่ทันเห็นยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์ 1999 ด้วยตาตัวเอง ก็ฟังแค่ประสบการณ์ของญาติพี่น้องและคนแถวบ้านจนสร้างมายาคติว่าปีศาจแดงคือเบอร์หนึ่งตลอดกาลแห่งแมนเชสเตอร์ผิดกับซิตี้ก็แค่เพื่อนบ้านน่ารำคาญ ซึ่งพอยุคสมัยเปลี่ยนเรือใบสีฟ้าก้าวขึ้นมาเป็นขาใหญ่ของเมืองแทนแถมยังขึ้นทาบหิ้งทริปเปิลแชมป์เมื่อปราบอินเตอร์มิลาน 1-0 นัดชิงแชมเปี้ยนลีกวานนี้คว้าความสำเร็จประวัติศาสตร์แล้วเป็นลำดับ 3 ซีซั่น 2022-2023 ต่อจาก FA คัพและพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มองในแง่ความสำเร็จซิตี้อาจจะเป็นทีมลำดับ 2 ของเมืองที่คว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลเดียวต่อจากแมนเต็ดเมื่อ 24 ปีก่อนแต่ด้านความรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยคือสิ่งที่วิลเลียมส์ต้องปรับปรุงโดยด่วนหากอยากอยู่ในวงการยืดๆ ไม่มีใครอยากเป็น Q2 หรอกสตอรี่ทาง IG บัญชี @BrandonWilliams เปรียบเทียบทริปเปิลแชมป์ของซิตี้ที่เหมือนมีเพศสัมพันธ์ Q2 ต่อจากแมนเต็ดยากจะแซบสะเดาเท่าดอกแรกได้เท่านั้นไม่พอแบ็กซ้ายวัย 22 ปียังอัพสตอรี่แดกดันริโอเฟอร์ดินานด์อดีตแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2008 ของยูไนเต็ดที่ไปเป็นนักวิเคราะห์ทางเครือข่าย BT Sport ว่าผู้ชมคู่อริได้อย่างไรทั้งที่คุณเป็นศิษย์เก่าปีศาจแดง พนันว่าคุณคงไม่รวมแสดงความดีใจกับพวกมันหากเคยเป็นผู้เล่นที่รักษาคำสอนใจเดิมของเราอยู่พร้อมแท็กบัญชีเฟอร์ดินานด์ วิลเลียมส์คือผู้เล่นโดนดองของปีศาจแดงยุคผู้จัดการทีมเอริก เทน ฮากซีซั่นที่ผ่านมาเล่นฐานะสำรอง 5 นาทีรายการคาราบาวครับ สื่อโปรตุเกสกระพือข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกแล้วสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ฤดูกาลหน้า ได้แก่ชื่อไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างดิโก้คอสตาในทวาร FC ปอร์โตที่สื่อมีการคาดหมายไว้แต่แรกว่ามีโอกาสมาลงเอยกับปีศาจแดงในไม่ช้าไม่นาน สถานการณ์ของดาบิดเดคาจอมหนึบมือหนึ่งยังคงไม่ชัดเจนจนวันนี้ ทั้งที่สัญญาของนายด่านสเปนิชกำลังจะหมดอายุลง 30 มิถุนายนนี้แล้ว พร้อมกันกับที่คาดหมายว่าแมนเต็ดจะปล่อยบรรดาประตูสำรองออกเกลี้ยง ทั้งดีนเฮนเดอร์สัน แจ็คบัตแลนด์และทอมฮีตัน ล่าสุดโคฟิน่ามีเดียระบุว่าแมนเต็ดได้ตัดสินใจเลือกแล้วในการจะดึงเดียโก้คอสตามาเพื่อเป็นมือหนึ่งคนใหม่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดภายหลังจับตามองฟอร์มการเล่นของนายด่านโปรตุเกสวัย 23 มาพักใหญ่ เอริก เทน ฮากจะเดินหน้าคว้าตัวคอสตามาร่วมทีม โดยไม่เกี่ยวข้องว่าเดเคอาจะตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือไม่อย่างไร รายงานยังเสริมว่าแมนเต็ดจะยื่นข้อเสนอแรกให้ปอโต้รับไปพิจารณาในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไป และทางปอโต้ก็พร้อมขายนักเตะออกด้วยถ้าได้ตัวเลขน่าพอใจ ก่อนปิดปีงบประมาณสโมสรในวันที่ 30 มิถุนายน สำหรับคอสตาที่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ทีมตรามังกรได้ 4 ปี และเป็นมือหนึ่งทีมชาติโปรตุเกสตอนนี้แล้วด้วยนั้น เคยเผยว่าตัวเขาแฮปปี้ที่จะอยู่ต่อกับปอโต้อีก1ปีเป็นอย่างน้อย แต่ก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะไม่ปฏิเสธโอกาสจากแมนเต็ดโดยเฉพาะการเข้าไปเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของปีศาจแดงด้วย เป๊ปซึ้งใจเฟอร์กี้ส่งข้อความให้ก่อนตามรอย 3 แชมป์เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ซาบซึ้งใจได้ข้อความจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก่อนสร้างประวัติศาสตร์ตามรอยอดีตกุนซือตำนานผีแดง เป๊ปนำแมนซิตี้พังงาดทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร หลังคว้าแชมป์ที่ 3 ในฤดูกาลนี้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 แมนซิตี้ของเป๊ปจึงกลายเป็นทีมที่ 2 ที่คว้า 3 แชมป์หลักในฤดูกาลเดียวได้ต่อจากแมนเต็ดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในปี 1999 ไซมอนสโตนนักข่าวดังของ BBC รายงานว่าเป๊ปเปิดเผยได้รับข้อความจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในช่วงเช้าของวันแข่งขัน และเป็นข้อความที่เจ้าตัวบอกว่าประทับใจอย่างมาก กุนซือระบายกล่าวต่อด้วยความรู้สึกเป็นเกียรติที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เช่นเดียวกับตำนานกุนซือผีแดง คนนี้เท่านั้นสาเหตุที่อาร์เซนอลแมนยูและไบเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวดิแคนไรซ์ ดิแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแห่งศึกพรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของวงการยุโรปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบเยิร์นมิวนิกต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ปัจจุบันไรซ์เหลือสัญญากับเวสต์แฮมถึงแค่ปี 2024 เท่านั้น ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่เจ้าตัวจะอำลาถิ่นลอนดอนสเตเดียมในเร็วๆนี้ และการที่ดาวเตะวัย 24 ปีพึ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไปครองได้สำเร็จนั้น ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้ตัวเขามากขึ้นไปอีก ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาไรซ์เล่นได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเวสต์แฮม โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกมองว่าเป็นแค่กองกลางตัวรับยืนปักหลักหน้าแผงหลัง แต่เขาก็พัฒนาตัวเองจนเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย สถิติที่น่าเหลือเชื่อของไรซ์จากตำแหน่งมิดฟิลด์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาก็คือ การมีส่วนร่วมกับเกมรุกของเวสต์แฮมมากถึง 138 ครั้ง ซึ่งมากกว่าเพื่อนร่วมทีมของขุนค้อนทุกคน และเป็นรองแค่โรดี้ห้องเครื่องทีมชาติสเปนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงรายเดียวเท่านั้น กองกลางทีมชาติอังกฤษทำทุกหน้าที่ให้กับเวสต์แฮมทั้งการครองบอล คุมจังหวะเกม ตัดบอล และสร้างสรรค์เกมรุก ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่ไรซ์จะรับคำชื่นชมอย่างมากว่า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพลพรรคขุนค้อน ในเกมลีกที่เวสต์แฮมเอาชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ไรซ์ถูกจับตามองจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในทุกพื้นที่ของสนาม ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้รับรางวัล Man of the Match อีกด้วย โทมัสซูเชกองกลางทีมชาติสหรัฐเช็กของเวสต์แฮมที่มักยืนคู่กับไรซ์ในแผงมิดฟิลด์กล่าวว่า มันเป็นความสมดุลที่ดีมากระหว่างเราทั้งสองคน และมันเป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมของเรา ที่เราทั้งคู่สามารถครอบคลุมพื้นที่ในสนาม และวิ่งไปทุกพื้นที่ได้ เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่เกมรับไปจนถึงเกมรุก และเราคนหนึ่งรู้ว่าอีกคนหนึ่งจะทำอะไรบ้าง ดังนั้นมันจึงมีความสมดุลที่ดีระหว่างเรา ไรซ์มีลักษณะการทำงานที่คล้ายคลึงกับกาเซมิโรของแมนเต็ด โยชัวคิมิชของบาเยิร์น และโทมัสปาเต้ของอาร์เซนอล ซึ่งกองกลางทีมชาติอังกฤษสามารถเข้าไปเป็นส่วนเติมเต็มให้กับทีมใดก็ได้ ขณะเดียวกันไรซ์มีเปอร์เซ็นต์การส่งบอลไปข้างหน้าสูงเป็นอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีก และการคิดอย่างรวดเร็วของเจ้าตัวนั้นเป็นข้อได้เปรียบเสมอ ในขณะที่ทีมเปิดเกมรุก และยังมีประโยชน์อย่างมหาศาลในเกมใหญ่ๆ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อเวสต์แฮมลงสนามเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปซิก ไรซ์ก็ทำผลงานของตัวเองในการดวลกับบรรดาคู่แข่งชั้นนำอย่างสูสี แม้ผลลัพธ์ในบางเกมขุนค้อนจะต้องพบเจอกับความผิดหวังก็ตาม นอกจากนี้บอลจากแนวลึกของไรซ์ยังทำให้เวสต์แฮมเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่กดดัน มาเป็นการสร้างสรรค์โอกาสลุ้นประตูได้มากมาย และการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันนั้น มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็มักจะทำได้เป็นอย่างดี อาร์เซนอล แมนเต็ดและบาเยิร์นเป็น 3 สโมสรที่จริงจังกับไรซ์มากที่สุด แต่คำถามเดียวที่ยังคงอยู่คือ ใครจะได้เป็นเจ้าของหนึ่งในทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษยุคนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ